เยี่ยม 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 นู่น แต่ว่าลุมไม่เก่ง ตลอด ตายแล้ว ใกล้ ใกล้เตี้ยแล้ว เอาแล้ว เล่นแล้ว นะทุกเนาะ ไกล
มันจะไม่เหมือนกัน เหตุที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าระยะจากฝั่งถึงแนวทุ่นมันกว้าง ระยะจากฝั่งถึงแนวทุ่นมันกว้าง เพราะฉะนั้นมันจะมีสองบล็อกนะ จะมีสองบล็อก อย่างร้านเบอร์ 12 ทำแล้ว 15 คนคือ 1 บล็อกเท่ากับ 15 คน 15 คน 15 คน ถามว่า 15 คนรู้ได้ไง เราจะมีโชว์แผ่นป้าย ใครจะลงเล่นน้ำต้องปฏิบัติตามนี้นะครับ เมื่อเข้ามาที่ร้านแล้วก็จะมาเจอป้ายใหญ่สองอันนี้นะครับ ร้านไหนที่หาดทรายกว้างก็จะเจอแผ่นนู้น
อยู่ห่างၵၼ်ၸွမ်းၼင်ႇ ပၢႆးယူႇလီႁႄႉၵင်ႈ ၶူဝ်ႇဝိတ်ႉ 19 မၵ်းမၼ်ႈဝႆႉ။
คนเก่งนะครับผมนะ คนเก่ง ผู้จัดการเก่งๆ ให้นะครับผมนะ ดังนั้นแล้วเราอยู่ห้วยตึงเฒ่าเราต้องร่วมด้วยช่วย
ถึงงานปีใหม่ วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 ซึ่งเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมาย วันนี้ได้ตกลง 395 คน ตั้งแต่เจ้าของร้านจนถึง ครับ สาธุครับ โชคดี มีความสุขครับ